ก็ด้วยความที่เราเป็นแบบแค่แบบพนักงานลูกจ้างอะเนาะค่ะไม่ใช่แบบพนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความกังวลเรื่องเรื่องนี้ มีปัญหาอะไรก็ติดต่อที่พี่โบพี่โบก็จะจัดการให้เรียบร้อย ดีใจมาก เพราะว่าแบบก็หามานาน สวัสดีค่ะชื่อกี้นะคะ ซื้อบ้านกับบริษัท Bangkok Asset หมู่บ้านคณาสิริกับพี่โบค่ะ ที่เดิมอยู่เป็นคอนโดค่ะ อยู่คอนโดก็คือเหมือนว่าแบบพื้นที่มันคับแคบเราต้องการขยับพื้นที่แบบให้กว้างมากขึ้น ก็มีกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนค่ะ ให้ช่วยๆกันดูว่าแบบมีความต้องการแบบบ้านแบบประมาณไหน ก็เลือกเลือกมา ก็ ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ ปัญหาที่ติดนะคะ ก็แบบเรื่องราคาอะไรประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เจอที่ถูกใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย การเดินทางอะไรต่างๆ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนคุณแม่ไปเจอมาก่อน ค้นหาในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้วก็ไปคุยกับพี่โบ พี่โบชวนไปดูก็เลยรู้สึกแบบชอบบ้านหลังนี้ เหมือนบ้านหลังนี้เลือกเราด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ตอนไปดูเหรอคะ ก็คือรู้สึกชอบเลย แค่เห็นครั้งแรกก็คือรู้สึกชอบเลย บ้านพื้นที่กว้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็บอกว่าให้เลือกกันไปเลย แฟนก็มีปรึกษากันว่าแบบโอเคเหมาะสมกับอะไรนะความต้องการของเราก็เลยเป็นบ้านหลังนี้ บริการดีมากค่ะ ติดต่อให้หมดทุกอย่างเลย มีปัญหาอะไรก็ติดต่อที่พี่โบ พี่โบก็จะจัดการให้เรียบร้อย กลัวแบบว่าไม่ผ่าน ก็ด้วยความที่เราเป็นแบบแค่แบบพนักงานลูกจ้างอะเนาะค่ะ ไม่ใช่แบบพนักงานประจำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความกังวลเรื่องเรื่องนี้สำหรับใครที่ต้องการบ้านที่ให้ถูกใจตามไลฟ์สไตล์และความต้องการของเรานะคะ ก็แนะนำเป็น Bangkok Asset ได้เลยค่ะ มีการบริการที่ดี มีการแนะนำที่ดีจากเซลล์พี่โบค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมมาซื้อที่ Bangkok Asset นะคะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ